โอ้แน่นอนอยู่แล้วเราจะพาไปดูละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical คือปิดการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะ
อื ม ใช
เราจะไปดูรอบสุดท้ายกัน
่
ที่เขาบอกว่าเป็นรอบที่
ค่ะ
หนึ่งร้อย รอบ
จริง
ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อย ปีชาตการของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซึ่งเป็นผู้ประพันธ์สี่แผ่นดินเอาไว้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าบรรยากาศนี่ก็แน่นเลยนะคะ เรียกว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็เป็นรอบที่ร้อยซึ่งซึ่งแบบว่า
มีความภูมิใจค่ะภูมิใจ
สถิติของ
การ
ละคร
มากค่ะ
ทำละคร
เวทีไม่
ขอบคุณคุณบอยค่ะ
เวที
ไม่ถึงมาก่อน
ที่ช่วยสร้างสรรค์เด็กคนหนึ่งให้มาถึงขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังไปฟังท่านผู้ชมกันดีกว่า
มากค่ะรู้สึกใช่ประทับใจมากเพราะว่า ครั้งแรก ใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่มาดูละครเวที แล้วก็แบบประทับใจมากรู้สึกว่าแบบเขาแสดงกันดีมาก น้ำตาไหล ค่ะ
ประทับใจมากประทับใจทุกคนค่ะที่แสดงค่ะ แล้วก็พอดีก็เป็นก็ชอบชื่นชอบพวกพวกศิลปินเดอะสตาร์ด้วยก็เลย ก็ชอบมีชอบเป็นพิเศษบ้างเหมือนกัน
นักแสดงก็จะมาโค้งขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ
รอบที่หนึ่งร้อยอ่ะ
ใช่แล้วเล่นกันไปนะคะ พระเอกของเรานะคะ คุณเปรมนะคะ แล้วก็พิเศษจริงๆ รอบนี้เนี่ย เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีใครบางคนปรากฏตัวนอกจากนักแสดงด้วย
อะไรอะไร ได้เลยค่ะ
นะคะ
พี่นกอะ
พี่นกนะคะโอ้โห
ปลื้มปริ่มอะ
ที่สุดแล้วจริงๆนะคะสำหรับ
ไหนไหนไหน
ศิลปินละครเวทีหญิงนี่ต้องยกให้พี่นกสินใจ
อ่ะปิดม่านแล้ว
อ่ะปิดม่านแล้วนะคะเดี๋ยวสิคะอันนี้คือจบตามพิธีการก่อน
เอาเปิดอีกที
เหมือนเมื่อกี้เอ่อ stage ให้คิวม่านผิดหรือเปล่า
ไม่ผิด ปิด ปิดเพื่อให้เป็นจบแบบพิธีสวยงาม
ใช่แล้วเพราะอันนี้เนี่ยนานไง
อ๋อมาแล้ว พี่แหม่มคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่มาชม
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในวันนี้หรือว่าในรอบต่างๆที่ผ่านมาขอขอบคุณที่ร่วมกันสร้างสถิติถึงหนึ่งร้อยรอบสำหรับละครเวที
นะคะคุณบอยธมนเกียรติซึ่งเป็นผู้กำกับการแสดงนะคะก็ขึ้นมาบนเวทีเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะเรียกว่าท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนกันมาดีโดยตลอด
ค่ะ ใช
หนึ่งร้อยรอบนะคะคือบางท่านอาจจะไม่ได้ไปในรอบนั้นก็ฝากความขอบคุณไปให้กับทุกๆท่านที่ได้เข้าไปชมละครเวทีเรื่องนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลายๆคน
่ ใช่ ใช่แล้ว แล้วก็มีการร้องเพลงด้วย
ใช่แล้วนะคะแล้วก็ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินนะคะซึ่งหลายๆคนที่เข้าไปดูละครเวทีเรื่องนี้ก็ประทับใจมาก
ใช่
แล้วก็เป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารักพระเจ้าแผ่นดินของเรามากขึ้น
ใช่ค่ะ อืม ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกัน ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในละครเรื่องนี้นะคะ
นะคะ
โอ้นี่ทีมงงทีมงานก็ขึ้นมากันหมดเลยน่ารักที่สุดอ่ะ
อืมใช
ก็ต้องปรบมือแล้วล่ะพี่แม
นะคะ ปรบมือให้กับทีมงานทั้งหมดของละครเวทีสี่แผ่นดิน
ม
The Musical จริง
โอ้ย
ๆเลย โอ้โห บากบั่นกันมาร้อยรอบอ่ะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เธอคิดดูทำอะไรทุกสิ่งซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเป็นร้อยรือบอ่ะ
อ ม เราทำได้ดีนะ
แต่ทำได้ดีเพราะว่าใจไง
ใจ
ทำด้วยใจจริง ๆนะคะ
ใช่แล้วนะคะ